สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดนาฬิกาที่ชอบในเครื่อง OnePlus สอง Lite และรวมไปจนถึงเราก็มาดูด้วยว่านาฬิกาในเครื่องเนี่ยมันมีอะไรให้เราใช้งานใช้การบ้าง อ่า อันเนี้ย นาฬิกาที่ชอบก่อน นาฬิกาที่ชอบหน้าตาเป็นไง นาฬิกาที่ชอบหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า มันสามารถปรับแต่งได้นะ คุณจะเอาเล็กเอาใหญ่มันจะมีให้คุณเลือกนะ อ่า เดี๋ยวค่อยไปดู ไปโหลดก่อน ถ้าอยากได้นาฬิกาแบบนี้ นาฬิกาแบบนี้มันดียังไง นาฬิกาแบบนี้มันดีตรงที่ว่าไม่ว่าคุณจะใช้วอลเปเปอร์อะไรก็ตามแต่ นาฬิกาเนี่ยมันจะต้องเห็นแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นพื้นดำตัวขาว ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ผมชอบแบบเนี้ยนะ อ่า มันชัดดี มันชัดดี มาปุ๊บเห็นแน่นอนนะ ไม่ใช่มาปุ๊บ อืม บางทีถ้าเกิดนาฬิกาแบบนี้แล้วพื้นวอลเปเปอร์เราเป็นสีขาวนะ จบเลยนะ บอกก่อนนะ หาไม่เจอเลย ไม่นาฬิกาเป็นยังไงเลย อ่ะ ไปโหลดก่อน ไปโหลดจากไหน เราก็ไปใน Play Store ดิพี่ นี่เข้าไปใน Play Store แต่แล้วก็ไปกดค้นหาตรงนี้ นี่ อ่ะ กดค้นหา แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Retro O'Clock Widget ลงไป นี่จึกนะ อ่า คุณก็จะเห็นว่านา นาฬิกานี่ นี่ นี่ Retro O'Clock Widget อยู่ตรงนี้เลยเต็มชื่อมันเนี่ย กดเข้าไป แล้วก็กดติดตั้ง ไม่ใช่ถอนนะพี่ อันนี้ อันนี้ติดแล้ว <laughs> มันก็เลยขึ้นคำว่าถอน พี่ต้องติดตั้งก่อน โอเคไหม หลังจากกดติดตั้งแล้ว อ่า มา เราไปดูนาฬิกา widget ของเครื่อง เอานาฬิกา widget ตรงนี้ออกไปก่อน ทำไง อ่า กดแช่ไว้พี่ นี่ อืด แล้วพี่ก็จะเห็นคำว่าลบออก อ่า เดี๋ยวนะ นี่มันจะมีคำว่าลบออก เห็นไหม นี่ตรงนี้ก็ได้ หรือ อ่า หรือ หรือ หรือพี่จะ อ่า กดแช่ที่หน้าจอตรงว่างๆเนี่ยนะ ตรงที่ว่างๆเนี่ย กดแช่ไว้สักสองวินะพี่นะ พี่ก็จะเห็นตัวแดงๆตรงนี้นี่ กดลบจากตรงนี้ก็ได้ มันลบได้หลายแบบนะ อ่า เราก็ลบไป จึก อ่า เขาก็จะบอกว่านำ widget ออกใช่ไหม ออกเลยพี่ อ่า นะ เดี๋ยวนะ อ่า ลองย้อนกลับนิดนึง ถ้าเกิดเราเอานิ้วเรากดแช่ใช่ไหม ที่นาฬิกาเลย เอากดแช่มันตรงนาฬิกาเลยเนี่ยนะ แล้วกดคำว่าลบออก มันจะถามเราไหม กดลบออกปั๊บ โอ้ ถามเหมือนกันวิ โอเค ออกไป โอเค เอานาฬิกาออกไปแล้วไปเอานาฬิกาที่ไหน เออ เดี๋ยวไม่มีนาฬิกาใช้ อ่า กดแช่ที่หน้าจอไว้พี่ อ่า นาฬิกานี่ อ่า เนี่ย พี่ก็จะเห็นคำว่า widget อยู่ตรงนี้ นี่ อ่า widget มันอยู่ตรงนี้นะพี่นะ กดเข้าไปดูพี่ นี่ เข้ามา พี่ก็จะเห็นนาฬิกาโดยปกติของ Android เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นี่ มันก็จะมีแบบเข็มแบบตัวเลขแบบแมนนวลให้พี่ใช้เลย อยากจะใช้ทำไงกดแช่ไว้ นี่ แล้วมันก็จะออกมาข้างนอกแค่นั้นเอง พี่ก็วางก็ใช้ได้เลย ขยายได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ขยายได้ไหม โอ้โหมีนาฬิกาต่างประเทศให้ดูด้วยพอเถอะ <laughs> ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น <laughs> ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเอาออกไปก่อนโอเคอ่าอันนี้ก็เป็นเวลาวิธีการเอานาฬิกาออกมาใช้งานเอาเราไปดู widget อันอื่นอ่ามันก็จะเข้ามาปุ๊บคุณก็ลูดลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะมีนาฬิกาให้คุณเลือกดูนี่อ่ามันก็จะมีนาฬิกา พุ่งตรงนะไม่รู้นาฬิกาของใคร <laughs> มันมีหลายอันน่ะอ่านี่มันก็จะมีนาฬิกาแบบเอ่อแนวตั้งนะนาฬิกาแบบแนวนอนนะ เออแล้วก็มี อะไรอ่ะตัวจับเวลาแล้วก็อนาล็อกแบบเข็ม เออนาฬิกาแบบทั่วโลกเอาเลือกเอาสักอันกันแล้วนะพี่นะอ่าเอาลองนาฬิกาทั่วโลกพี่ไปเล่นเอาแล้วกันมันต้องตั้งเวลานะพี่นะพี่เอาโลกไหนโลกนี้โลกไม่ใช่โลกหน้าไม่ใช่ ไปประเทศไหนอเมริกา แอฟริกา ยูทิโอเปียพี่ก็ว่าไปไม่รู้ผมไม่ยังไม่ทำให้ดูถ้าอยากทำให้ดูก็บอกแล้วกันโอเคไม่ทำนาฬิกาทั่วโลกเอาอนาล็อกเราลองกดแช่ไว้บนอนาล็อกตรงนี้นี่อ่ากดแช่ปั๊บแล้วเราก็ลากมา เราก็จะได้นาฬิกา อืมอะไรอ่ะมีให้เราเลือกด้วย จะเอาแบบมีตัวเลขไหมหรือเอาแบบไม่มีตัวเลขอืมมีให้เลือกอย่างอื่นไหมในรูดดูโอ้โหเฮ้มีเยอะเหมือนกันเฮ้ก็มีแบบ โอ้มีวินาทีด้วยโอ้แต่ไม่มีตัวเลขให้ดู <laughs> ไม่มีตัวเลขให้ดู อ่าเอาสักอันก็แล้วกันอ่ะมาเราชอบแบบมีตัวเลขก็กดตึ๊กลงไปนี่อ่ามันก็จะได้นาฬิกาแบบมีตัวเลขมาแบบนี้อ่าลองขยายดูซิว่าได้ขยายได้ไหมกดแช่กดย้อนกลับเสร็จแล้วก็กดแช่ไปบนนาฬิกาอ่ากดแช่ อ่าเราก็จะเห็นกรอบตรงนี้นี่นี่จุดพวกนี้เนี่ยนะมันเลื่อนได้นะพี่เราก็กดเอานิ้วแช่กดไอ้ตรงจุดเนี่ยจึ๊กแล้วเราก็ลากปื๊ดปื๊ดน่แล้วเราก็กดแช่ลงไปบนจุดตรงนี้เราก็ลากลงมา ปื๊ดอ่า อืม แล้วแต่คนชอบเลยนะถ้าคุณชอบอันนี้คุณก็ไม่ต้องไปโหลดไอ้นาฬิกาที่โทรโอกอกวิดเจ็ตนะพี่นะโอเค ถ้าพี่ชอบอืมแต่มันไม่มีวันไม่มีเดือนไม่มีปีมีแต่นาฬิกามันก็อ่าแล้วแต่ชอบเอาไม่เอาเอาออกเอาออกลบออกไปลบออกไปก่อนอ่าแล้วลองไปดูอันอื่นกดแช่ไว้อ่าไปดูมันมีวิดเจ็ตอันอื่นอีกนะนี่นี่เราลองไปดู อ่าไอตัวนี้ไม่ต้องให้ดูก็ได้มั้งมันก็เห็นเห็นอยู่นะพี่นะอันนี้มันก็มีวันเวลาวันที่วันเทยพี่ดูนะอ่าแต่มันมีเลื่อนลงไปข้างล่างตอนที่เปิดเครื่องมันมีหน้าตาเป็นแบบนี้อืมนี่มันจะมีนี่อย่างเงี้ยเนี่ยอืมพี่ก็เลือกเอาสักอันหนึ่งอ่ะนั้นตรงนี้มันมีมันมีสามแบบที่พี่เลือกนะพี่ก็เลือกเอาสักแบบก็แล้วกันโดยเอานิ้วกดแช่ที่พี่อยากได้เนี่ยแช่เอาไปดูจึก แล้วก็ลากมาแล้วก็วางปล่อยปึ๊ด ตึ๊กอ่า มันคงขยายไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> ไม่ถูกว่ามันคงขยายไม่ได้แล้วมั้ง มันจะได้มันจะได้แค่นี้แหละพี่นะ อืม ข้อดีของนาฬิกาคือมันแปลกมันเวลามีตัวเลขหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเออก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมายลบออกไปอ่าแล้วแล้วเราไปดูนาฬิกาของเราอ่านาฬิกา widget เราเราก็ไปดู widget widget ตัวเนี้ยมักจะอยู่ข้างล่างสุดเพราะฉะนั้นเวลาพี่เอานิ้วลูดเนี่ยลูดลงไปข้างล่างให้สุดเลยเดี๋ยวเอานิ้วปัดขึ้นไปข้างบนปื๊ดนี่เออเกือบสุดแล้วถอยมานิดนึง <laughs> โอเค มันก็จะมีอันนี้นาฬิกาอันนี้อันนี้วันเดือนปีนะอ่าแล้วพี่จะแยกกันก็ได้แล้วแต่เลยอ่าแล้วแต่พี่ชอบเลยอ่าแล้วก็จะมีแบบเป็นชุดนาฬิกาพร้อมวันเดือนปีติดกันเป็นแถบ อ๋อแล้วก็จะมีแบบเป็นตัวตัวเบลเลอร์เทอร์เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เนี้ยแล้วก็เป็นรองลงมาอย่างนี้อ่าผมจะทำให้ดูแบบที่มันแยกกันแล้วกันอ่าเราก็กดแช่อันนี้ก็กดแช่นาฬิกาก่อนจึ๊ก แล้วเราก็ไปวางปล่อยตรงไปตรงนี้โอเค แล้วเราก็กด widget อีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ลูดลงไปปื๊ดอ่าแล้วเราก็ไปเลือกวันเดือนปีมาปื๊ด อ่าแล้วเราก็มาวางตรงนี้ปักโอเค กดย้อนกลับอ่ากดย้อนกลับแล้วเราก็ไปเลือกที่นาฬิกาอ่าเลือกที่นาฬิกากดแช่ไว้ปั๊บ แล้วเราก็ขยาย ขยายได้ไหมพี่ขยายนิดนึงอ่า อย่างนี้ก็ได้นะพี่ก็จะได้นาฬิกาอย่างนี้ตัวเบลเลอร์เทอร์หรือไม่ก็วันเดือนปีตัวเล็กๆหรือพี่จะเอาวันเดือนปีอันเบลเลอร์เทอร์พี่ก็เปลี่ยนกันเอาไว้สลับที่มันขยายเอากันแล้วกัน อันนี้ก็เป็นวิธี ติดตั้งนาฬิกาที่ชอบและใช้นาฬิกาที่ชอบลองไปเล่นดูใน OnePlus สอง Lite ผมว่ามันก็ มีเลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่าเยอะอยู่เมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นก็ บางยี่ห้อมันไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีมันมีแต่นาฬิกา manual เลยก็เลยต้องโหลดมาอ่าแต่ในนี้มันมีให้คุณเลือกคุณก็ไปเลือกเอาตามใจชอบแล้วกันอันนี้ก็ทำให้ดูกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ